อันนี้ข้าชา กินสวย
อันนี้กระเช้าวัดญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
ค่อยๆไปนะครับค่อยๆไป ไปก็จะ เป็นทางดีแล้ว
กระเช้า
ทางโน้นเป็นวัดญี่ปุ่นนะทางซ้ายมือเรา
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปวัด
อ่าเราไม่ได้ขึ้นเราต้องมันต้องขึ้นตรงนี้ เขามีรถไฟ ผมมาครั้งแรกปีสองแปดรถวัดญี่ปุ่นนี่มีแล้วนะ กระเช้าไฟฟ้าเนี่ยเคยขึ้นมาตั้งปีสองแปดแล้ว สามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดสี่สิบปี ยังอยู่เลย เป็นวัดญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นมาสร้างให้ แล้วก็สร้างกระเช้าไฟฟ้า
ไม่ไปคิชฌกูฏ ไปบัญี่ปุ่น
กระทกโลกเหรอ โอ้โหพูดภาษาไทยชัดแจ๋ว บ้านเราสามกิโลร้อยนะนี่ร้อยบาทสามกิโลก็คือ ท่านมา เอา เขาเรียกว่าชฎิลคือฤาษีผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ในเมืองในสามชฎิล อ่าสามชฎิล สามพี่น้องอยู่ที่ เมืองนี้กันมาคนนี้ นาทีกัสสปะขยกัสสปะเอาลูกเวลาสัเอาลูกเวลาเสนากัสสปะก่อน ถือมาก
ค่อยๆเดิน
หายใจลึกๆสวย ในคิชฌกูฏออกซิเจนก็สวย natural
พวกสามชฎิลสามพี่น้องอยู่หมดเลย เข้ามาก็เข้ามาในเมืองนี้ปุ๊บ พวกนั้น กราบพระพุทธเจ้าต่อหน้าพระเจ้าพิสารพระเจ้าพิสารก็ที่รู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งศรัทธาใหญ่เลยว่า ฤาษีที่ตัวเองเคารพเนี่ยยังต้องมากราบพระพุทธเจ้าต่อหน้าเราเลย ก็ต้องตรัสรู้ธรรมแน่ ได้บริวารพันหนึ่งเลย มันเป็นที่มาหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เพราะว่าสองร้อยห้าสิบมาจาก โทษที่วิทยาศาสตร์กุลบุตรที่บวชอยู่สานาตามมาด้วย ก็คือมันมันมันไม่ยากไงผืนมันร้อน แต่ผืนที่มันร้อนร่างกายมันพอดี ถ้าเครื่องมันจะร้อนเอามัดเอวเลย
เออแป๊บนึง
อินเดียอินเดียค่ะไปไปดู
โยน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 สักอัน
เออ เออปึ๊บ หลายอันก็ได้
Very good one. ปาตุตาปาตุตาอ๋อไปให้เด็ก
Hey,
อ่า
come on พี่
เป็นไปไหน อยู่ข้างหลังนะหลังท้ายนะผู้บัญชาการทหาร
ขายไม่ได้ จริงๆขายไม่ได้ลงมาคนจริง
อยู่นั่น
เราต้องแวะไหว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
ไหว้ก่อนไหว้ก่อน โมคคัลลานะนี่จะอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวขวดค่ะพี่เจ
นี่เห็นไหม โมคคัลลานะจะอยู่ที่นี่ ก่อนถึงพระเจ้าพระโมคคัลลานะท่านอยู่ที่นี่ คือมันเหมือนกับว่าอัครสาวกฝ่ายซ้ายอยู่นี่ ฝ่ายขวาอยู่บน แต่พระโมคคัลลานะภาษาบุตรอยู่เมืองนาลันทาใกล้ๆนี้อยู่ในแคว้นเดียวกัน
มหาลัยนาลันทา
อ่าใช่ที่เราจะไปตอนบ่าย
ครับ
อ่าเข้าขวาหน่อยเข้าขวาหน่อย
เชิญเลยครับ
เข้าขวาหน่อยเข้าขวาหน่อยเพราะว่า ไปไหว้ถ้ำพระโมคคัลลานะ คันไหนคันไหน
วิราตาสีวิราตาสาวิราอิทิโยพุทธัสสะมานิมามาพุทธัสสะ สาปฏิชา
โอ้โห ลงไงวะเนี่ย หลวงพ่อลงก่อน ต้องลงมุมนะอันนี้มันแคบ
เขาอีแรงคิดจะ
वो गुरुजी चलने का चलने का।
ไม่เหนื่อยแต่กินเขาเผาฉันเอง
แป๊บๆไปถึงตรงลิงเมื่อกี้แล้ว
ได้เดี๋ยวถ่ายให้ ขอ correction ตรงนี้หนึ่ง
เดี๋ยวนะ
นี่ลิง
พอละ